พี่เอามีดปะจอม
ตายเช็คนายบรู้ตาย
พี่
ระเบิดได้เลย
เฮ้ยวิ่งออกมาข้างนอกพี่ซ้ายมือผม วิ่งไถพุ่มอยู่
ได้ละ ตาย
มีมอเตอร์ไซค์อ่ะพี่ใครเอากระเป๋าใส่ TNT พุ่งเข้าไปเลยได้ มีแค่ด้านบนนั่นแหละ
ตาย
พี่ดรอปเลย
ไอ้ควยกูโดนอีกแล้วไอ้สัตว์
เอ้ย
ตาย
วิ่งไถ
ร้อยทีทีกูตกไปจาก
สวัสดี
มันมาข้างหลังทีที
รถไปบ้านเรา
ใช่เหรอ
เออ
ผมอยู่บ้านมีใครอยู่บ้านบ้างมีเตียงอยู่บ้านปะ
มีรถไปบ้านเรามีรถไปบ้านเรา
เดี๋ยวกูหักไป
แล้วกูไปสร้างเตียงไว้ข้างนอกไงไอ้เหี้ยทีนี้
กูจำรถไถว่า
อ๋อมันจอดทิศล่างไอ้ซ้ายบ้านใช่ปะขวาบ้านใช่ปะ
ล่างที่เนินล่าง
มีสไนมีสไนฟอกปะ
อ่า
สองชั้นแล้ว
แม่กูลองทำเตียง
โดนสองชั้นแล้วเว้ย
ใช่เหรอ
ใช่สองชั้นละมันไม่มีใคร
เออสองชั้นแล้ว
การเลือด
รถหายไปไหนอะลิรถ
ตายตายตายต้องรู้แต่
รูแตก
มีตัวนึง
สองตัว
ตาย
เหล็กทูบ็อกซ้าย กดตัวหนึ่งนอนนอนนอนสองตัวสามตัว
ไม่มีใครอยู่บ้าน
แล้วตอนนี้
เดี๋ยวกูซ่อมให้
แม็กแก๊ก
เอ้า
กูตายแต่
พี่ไอ้เหี้ย
ยี่ละ
เดี๋ยวผมรอให้
ไม่แต่วักมาหรอ
เรียบร้อยไอ้บ้านรูปรอดบ้านรูปรอดแล้ว
ไม่เสีย
ผมบ้านรูปอยู่
ตายสอง
ขวามือพี่มีขวามือตรงไกล
ตายสามเป็นอะไรไอ้ตัด ตายสี่
สวยจัด
หน้าบ้านพี่บีหน้าบ้านแล้ว
กูออกไปเล่นแล้ว
วิสไนสไนอยู่เด้อ
ออกมาเลยออกมา
สไนอยู่นั่นล่ะ
หาอะไรอ่ะชั้นสอง
ไอ้ยิงกูไป
หิมะหิมะบ้าน
ตายตาย
ตั้งเตียงอยู่เนี่ยไม่รู้เซิร์ฟมันลบไม้กูเรื่อยๆเลยเนี่ยกูควย
ตายสอง ตายสาม
ใจเย็น
ผมขอคนหนึ่งเดี๋ยวไปเคลียร์ไอ้ตัว หิมะกับผมดิ
ตายตัวนึงแล้วนะหิมะเกี่ยอยู่ที่ W ตัวนึงนี่จัดการมัน
ไหนพี่
มันตัดพุ่มมันตัดพุ่มตัดพุ่มหน้าบ้านเรา ตายตัวนึง วิเหี้ยยังอยู่ยังอยู่ตัวนั้นยังอยู่
เฮ้ยมัน
โก้ตาย
มันขึ้นรูปพี่ระวัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ได้
เฮ้ยมันดับเครื่องบินไหนวะ โอเค ไอ้เหี้ยอยู่เสียงเครื่องบินก็หาย
เดี๋ยวไปมันบ้านเลยตายเปล่าไม่รู้ลงทันเปล่าไม่รู้น่ะ
ไม่ตายไม่ตาย จะเปิดนะจะเปิดนะ
แล้วกลับมาทำเตียง
ตายแล้ว
มิซารุไอสัตว์69มาไอ้เหี้ย69
อ๋อมาทำฮี
เหล็กสอง
ไม่ยิงบอทผมเลี้ยงบอทมาตรงนั้น ผมล่อบอท
ก็เล่นกัน ก็เล่นกัน
เอา69มาทำไมวะเนี่ย69มาซ้อนเลยนะ เนี่ยมอไซค์
มีอีกไหมมีอีกไหมคนขี้เสือกเหมือนเธอ
รับเพื่อนรับเพื่อน
เดี๋ยว
ป่องเหรอ
ขับเครื่องบิน เวลาเหลือ
อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เอาไว้เหี้ย